คุณรู้ไหมว่าการมองข้ามพฤติกรรมง่ายๆอย่างหนึ่ง อาจทำให้คุณเสี่ยงเป็นโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศเพิ่มขึ้น2 เท่า หลังอายุ 60 ปีโดยไม่รู้ตัวเลย ทุกวันมีผู้ชายสูงอายุหลายพันคน ค่อยๆสูญเสียความรู้สึกความแข็งแรงและความมั่นใจ และบ่อยครั้งเพราะพวกเขาไม่รู้ว่า ควรใส่ใจกับหนึ่งในอวัยวะสำคัญของร่างกาย นั่นคืออวัยวะเพศชาย เนื้อหามาจากดร.โรเบิร์ต มิลเลอร์ แพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะผู้เชี่ยวชาญสุขภาพชาย มีประสบการณ์กว่า 30 ปีในการดูแลผู้ชายสูงวัย ผมเห็นความท้าทายด้านสุขภาพของผู้สูงวัยมานักต่อนัก หลายคนคิดว่าการดูแลอวัยวะเพศ เป็นเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์เท่านั้น แต่ถ้าผมบอกว่ามันส่งผลต่อระบบไหลเวียนเลือด คุณภาพการนอนและความมั่นใจในความเป็นชายล่ะ วันนี้ผมจะมาแชร์ 4 วิธีดูแลที่สำคัญ ที่ผู้ชายอายุเกิน 60 ทุกคนควรเริ่มทำ ไม่ใช่แค่เพื่อรักษาสมรรถภาพ แต่เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตโดยรวมของคุณ ไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องผ่าตัด และถ้าคุณดูจนจบผมมีโบนัสอีก2ข้อพิเศษ ซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่อาจไม่เคยรู้ แต่มันอาจเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะช่วยรักษาความแข็งแรงของคุณไปอีกหลายปี ก่อนเริ่มอย่าลืมกดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพผู้ชายหลังวัย 60 หากคุณคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ พิมพ์เลข1ในคอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจผม ถ้าไม่ก็พิมพ์เลข0และบอกผมว่า จะปรับปรุงอย่างไรให้ตรงใจคุณมากขึ้น ตอนนี้เรามาเริ่มกันที่ สิ่งแรกที่มักถูกมองข้ามมากที่สุด การทำให้อวัยวะเพศ ยังคงทำงานอยู่ เพราะเชื่อไหมครับถ้าคุณไม่ใช้มัน คุณอาจจะเริ่มเสียมันไปทีละน้อย หนึ่งในข้อผิดพลาดที่ผมเห็นบ่อยมาก คือผู้ชายสูงวัยมักคิดว่า สมรรถภาพทางเพศต้องเสื่อมตามอายุ และไม่มีทางแก้ไขได้ แต่นั่นไม่จริงครับ ปัญหาหลักมักไม่ใช่เพราะอายุ แต่มักเกิดจากการไม่ใช้งาน เหมือนกล้ามเนื้อขาถ้าคุณไม่เดิน กล้ามเนื้อก็จะอ่อนแรงลงเรื่อยๆ อวัยวะเพศก็เช่นเดียวกัน หากไม่ได้รับการกระตุ้นอย่างสม่ำเสมอ มันจะเริ่มสูญเสียความแข็งแรงความยืดหยุ่น และความรู้สึกไว ผมไม่ได้หมายถึงแค่การมีเพศสัมพันธ์ แต่รวมถึงการไหลเวียนเลือดที่ดี การทำให้ออกซิเจนเข้าถึงเนื้อเยื่อ และการดูแลเนื้อเยื่อให้แข็งแรงเสมอ ผมเคยรักษาคนไข้ที่อายุ 70 หรือ 80 ปี หลายคนรู้สึกตกใจเมื่อประสิทธิภาพเปลี่ยนไป ซึ่งบ่อยครั้งเป็นเพราะเขาหยุด กระตุ้นหรือดูแลบริเวณนี้โดยไม่รู้ตัว ความจริงคือถ้าคุณไม่รักษาการแข็งตัวไว้เป็นประจำ ไม่ว่าจะด้วยความใกล้ชิดการช่วยตัวเองแบบอ่อนโยน หรือใช้อุปกรณ์อย่างเครื่องสุญญากาศช่วยแข็งตัว คุณจะเสี่ยงที่จะสูญเสีย ความยืดหยุ่นและหน้าที่การทำงานของอวัยวะเพศ การแข็งตัวไม่ได้มีไว้เพื่อความสุขอย่างเดียว แต่มันคือกลไกร่างกาย ที่ใช้รักษาการไหลเวียนเลือด ในหลอดเลือดเล็กๆ ซึ่งเปราะบางมากที่สุดในร่างกาย เมื่อคุณทำให้อวัยวะเพศมีการใช้งาน คุณไม่ได้แค่ปกป้องสมรรถภาพทางเพศ แต่ยังปกป้องความมั่นใจ ความรู้สึกเป็นชาย และสายสัมพันธ์กับคู่ชีวิต มันคือการให้เกียรติตัวเอง เป็นสัญญาณบอกกับสมองและร่างกาย ว่าคุณยังใส่ใจสุขภาพของตนเอง และยังมีชีวิตชีวาอยู่ ผู้ชายที่เอาคำแนะนำนี้ไปทำตาม มักกลับมาในอีกไม่กี่เดือน พร้อมพลังชีวิตที่มากขึ้น และบอกว่ารู้สึกเหมือนกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะยาหรืออะไรพิเศษ แต่เพราะเขากลับมาดูแลระบบภายในของตัวเองอีกครั้ง ถ้าคุณเคยละเลยมันไป ผมอยากให้คุณเริ่มอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องฝืนไม่ต้องรีบ แค่เน้นที่การกระตุ้นการไหลเวียนเลือด เชื่อมต่อกับร่างกายตัวเองอีกครั้ง แล้วคุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์เชิงบวกจากร่างกาย แต่นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ ต่อให้คุณมีนิสัยที่ดีแค่ไหน มันก็อาจถูกทำลายด้วยภัยเงียบที่แฝงอยู่ใกล้ตัว สิ่งที่ผู้ชายหลายคนมองข้าม จนกระทั่งมันสายเกินไป เราจะไปพูดถึงมันในหัวข้อถัดไปครับ ถ้าคุณยังดูอยู่ และคิดว่าเนื้อหาเหล่านี้มีประโยชน์ พิมพ์เลข1ลงในคอมเมนต์ เพื่อแสดงว่าคุณตั้งใจดูแลสุขภาพตัวเองจริงๆ ตอนนี้เรามาเข้าสู่ข้อถัดไป ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามมากที่สุด นั่นคือการใส่ใจเรื่องความสะอาด มันไม่ใช่แค่เรื่องของความหอมสะอาด แต่เป็นการปกป้องอวัยวะ ที่บอบบางและไวต่อการอักเสบมากที่สุดของคุณ ผมจำไม่ได้แล้วว่า มีคนไข้กี่คนที่นั่งตรงหน้าผมแล้วพูดว่า หมอครับผมไม่เคยรู้เลยว่าเรื่องนี้มันสำคัญ ความจริงคือผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยถูกสอน ว่าการดูแลอวัยวะเพศให้สะอาด มีผลต่อสุขภาพในระยะยาวอย่างไร โดยเฉพาะเมื่อคุณอายุมากขึ้น ผิวหนังจะบางลงระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง และร่างกายฟื้นตัวจากการอักเสบได้ช้าลง ถ้าคุณละเลยเรื่องความสะอาดบริเวณจุดซ่อนเร้น มันอาจกลายเป็นช่องทางให้ปัญหาร้ายแรงเกิดขึ้นได้ เช่นการอักเสบเรื้อรัง การติดเชื้อแบบเจ็บปวด หรือในบางรายอาจเสี่ยงถึงขั้นมะเร็งอวัยวะเพศ ใช่ครับฟังดูน่ากลัว และมันก็ควรจะน่ากลัว เพราะความสกปรกเรื้อรัง เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งในผู้ชายสูงวัย โดยเฉพาะถ้าคุณไม่ได้ขลิบ บริเวณใต้หนังหุ้มปลายอาจสะสมสิ่งสกปรก เช่นเหงื่อเซลล์ผิวที่ตายแล้วและไขมันธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้สร้างสภาพแวดล้อมชั้นดี ให้เชื้อราและแบคทีเรียเจริญเติบโต ช่วงแรกคุณอาจแค่รู้สึกแดงหรือคันเล็กน้อย แต่ถ้าปล่อยไว้ มันอาจกลายเป็นปัญหาที่รุนแรงขึ้นอย่างช้าๆ ข่าวดีคือวิธีป้องกันนั้นง่ายมาก แค่ล้างทำความสะอาดทุกวัน โดยใช้สบู่ที่อ่อนโยนไม่มีน้ำหอมเช่นสบู่กลีเซอรีน มันจะช่วยรักษาสมดุลแบคทีเรียตามธรรมชาติ ลดการอักเสบและถนอมผิวบริเวณนั้นให้นุ่มนวล และที่สำคัญมากๆ คือ ต้องเช็ดให้แห้งทุกครั้งโดยเฉพาะหลังอาบน้ำหรือมีเพศสัมพันธ์ หากคุณมีเพศสัมพันธ์ ควรล้างหลังเสร็จทุกครั้ง เพราะช่องคลอดของผู้หญิงมีค่าความเป็นกรดด่างไม่เท่ากับของคุณ ถ้าปล่อยไว้โดยไม่ล้าง มันอาจไปทำลายสมดุลตามธรรมชาติของร่างกายคุณได้ หลายครั้งการเปลี่ยนแปลงแบบเงียบๆ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ แบบนี้ เมื่อคุณใส่ใจเรื่องความสะอาด ไม่เพียงแค่สุขภาพของคุณดีขึ้น แต่คุณยังรู้สึกมั่นใจขึ้นด้วย มันคือการให้เกียรติร่างกายตัวเอง รู้ว่าร่างกายเรานั้นมีค่าและสมควรได้รับการดูแล แต่ต่อให้คุณดูแลตัวเองดีแค่ไหน คุณก็ยังอาจเจอกับปัญหาที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้ จนกว่าจะเกิดขึ้นจริงและสร้างความเจ็บปวด ในหัวข้อถัดไป เราจะพูดถึงสิ่งที่อาจทำให้อวัยวะเพศบาดเจ็บ โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัวเลย หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ ในขณะที่อวัยวะเพศยังไม่แข็งตัวเต็มที่ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บภายในโดยไม่รู้ตัว นี่คือบทเรียนที่ผู้ชายหลายคนเรียนรู้ ในวันที่สายไปแล้ว ผมเคยพบผู้ป่วยสูงอายุหลายคน มาพบผมด้วยความกังวล เพราะอวัยวะเพศเริ่มมีความโค้งงอ หรือมีอาการเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ โดยที่ไม่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เมื่อเราตรวจละเอียด มักพบว่าสาเหตุคือ การมีเพศสัมพันธ์ตอนที่ยังไม่แข็งตัวเต็มที่ คุณรู้ไหมครับว่า อวัยวะเพศที่ยังไม่แข็งเต็มที่ จะมีโครงสร้างที่เปราะบางมาก มันอยู่ในสภาวะครึ่งนิ่มครึ่งแข็ง เมื่อเกิดแรงกดแรงดันหรือการงอ โดยเฉพาะระหว่างการสอดใส่ อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บภายในเล็กๆ เราเรียกสิ่งนี้ว่าไมโครทรอะมา หรือการบาดเจ็บเล็กๆ ที่มองไม่เห็น คุณอาจไม่รู้สึกอะไรในตอนนั้นเลย แต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ จะก่อให้เกิดพังผืดภายใน ซึ่งอาจนำไปสู่โรคที่เรียกว่า โรคเพโรนี Peyronie's disease เป็นภาวะที่อวัยวะเพศโค้ง มีอาการเจ็บ และอาจทำให้การมีเพศสัมพันธ์ เป็นเรื่องยากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ปัญหานี้เกิดขึ้นอย่างช้าๆ จนคุณอาจไม่รู้ตัวว่า มันเริ่มต้นจากแค่ความไม่พร้อมในบางครั้ง แรกๆอาจแค่รู้สึกแข็งตัวไม่เต็มที่ หรือเริ่มมีโค้งเล็กๆ แบบไม่ทันสังเกต แต่เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายจะฟื้นตัวช้าลง สิ่งที่อาจเป็นเรื่องเล็กในวัย 30 อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ในวัย 60 นั่นคือเหตุผลที่ผมย้ำกับผู้ป่วยเสมอว่า ฟังร่างกายของคุณ อย่าเร่งรีบอย่าฝืน ถ้าร่างกายยังไม่พร้อม ทั้งด้านร่างกายหรือจิตใจ ให้เวลาตัวเองหายใจพักใจ พักกาย ไม่มีอะไรเสียหายในการรอ มันไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณของความฉลาด และถ้าจำเป็น ก็สามารถใช้ตัวช่วยได้ เช่น เจลหล่อลื่นเพื่อลดแรงเสียดสี หรือสื่อสารกับคู่ของคุณ เพื่อให้เข้าใจซึ่งกันและกัน เรื่องความรู้สึกและความสบาย เพราะการมีเพศสัมพันธ์ในวัยนี้ ควรเน้นที่ความผูกพันและความเข้าใจ มากกว่าการแสดงผลงาน เมื่อคุณใส่ใจเรื่องความปลอดภัย ทุกอย่างจะกลายเป็นประสบการณ์ที่อบอุ่น ลึกซึ้งและน่าจดจำ แต่ถึงคุณจะระวังเรื่องนี้แล้ว ยังมีอีกหนึ่งพฤติกรรม ที่อาจทำให้คุณสูญเสียพลังความมั่นใจ โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย มันไม่ใช่ปัญหาทางร่างกาย แต่มันคือปัญหาทางใจ เป็นนิสัยในยุคใหม่ ที่กำลังเปลี่ยนแปลงวิธีที่ผู้ชาย มองความต้องการของตัวเอง เราจะพูดถึงเรื่องนี้ต่อไป ถ้าคุณยังดูอยู่ และรู้สึกว่าเนื้อหาเหล่านี้ตรงกับชีวิตจริง พิมพ์เลข1ลงในคอมเมนต์ เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณยังมีใจดูแลสุขภาพของตัวเอง ตอนนี้เราจะเข้าสู่ข้อที่ 4 ซึ่งอาจส่งผลต่อความมั่นใจของคุณ มากกว่าที่คุณคิด ลดการดูสื่อลามก เพื่อฟื้นฟูความรู้สึกเชื่อมโยงที่แท้จริง อาจจะเป็นหัวข้อที่อ่อนไหว แต่ผมคิดว่าจำเป็นต้องพูด โดยเฉพาะกับผู้ชายอายุเกิน 60 ผมเคยพูดคุยกับผู้ชายจำนวนมาก ที่ยอมรับอย่างเงียบๆว่าเขาใช้เวลากับสื่อลามกมากกว่าที่ตั้งใจไว้ พวกเขามักพูดว่า มันง่ายกว่าหรือมันช่วยให้ผ่อนคลาย แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ตัวคือ นิสัยนี้กำลังกัดกร่อนพื้นฐานของสุขภาพทางเพศ และความสามารถในการเชื่อมโยงกับคนจริงๆ เมื่ออายุมากขึ้น ทั้งสมองและร่างกายก็เปลี่ยนไป สิ่งที่เคยกระตุ้นเราในอดีต อาจต้องการสิ่งใหม่หรือมากขึ้นกว่าเดิม การเสพติดสื่อลามกเป็นประจำ ทำให้สมองคุณค่อยๆ ปรับตัว ให้เชื่อมโยงความต้องการทางเพศ เข้ากับภาพหรือวิดีโอที่ผ่านหน้าจอ ไม่ใช่กับคนจริงๆที่อยู่ตรงหน้า ผลก็คือความสัมพันธ์จริงๆ อาจเริ่มรู้สึกน่าเบื่อไม่เร้าใจ ไม่ใช่เพราะความรักหมดไป แต่เพราะสมองคุณถูกฝึกให้ตื่นเต้น กับสิ่งที่เกินจริงและไม่เป็นธรรมชาติ สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือ ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้น พวกเขาแค่รู้สึกว่าตื่นตัวช้าลง ไม่ตอบสนองเหมือนเมื่อก่อน หรือไม่รู้สึกตื่นเต้นเวลาอยู่ใกล้คนรัก ผมเห็นวงจรนี้เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่มันคือสิ่งที่ควรกล้ายอมรับ เมื่อคุณเริ่มลดการดูสื่อลามก ถึงแม้เพียงเล็กน้อย จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลัง คุณจะเริ่มรู้สึกไวขึ้น สัมผัสของคนจริงๆจะกลับมามีความหมาย จินตนาการของคุณจะตื่นขึ้น ความมั่นใจและความเป็นตัวเองก็จะกลับมา ไม่จำเป็นต้องเลิกทันทีหรือโทษตัวเอง แค่ให้พื้นที่สมองและร่างกายของคุณ ได้เชื่อมโยงกับความจริงอีกครั้ง โดยเฉพาะเมื่อคุณอายุมากขึ้น การกลับมาเชื่อมต่อแบบเรียบง่าย สามารถเยียวยาคุณได้ลึกมาก คุณจะรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้น รู้สึกอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น และการมีความสัมพันธ์ จะเน้นที่ความผูกพันมากกว่าผลงาน แต่นี่ก็ยังไม่ใช่จุดจบครับ ต่อให้คุณเปลี่ยนพฤติกรรมและความคิดได้ดีแค่ไหน ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่มักถูกละเลยมากที่สุด มันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำตอนกลางวัน แต่มันเกี่ยวกับการนอนหลับของคุณ เราจะพูดถึงเรื่องนี้ในโบนัสเคล็ดลับข้อแรกครับ โบนัสเคล็ดลับข้อที่ 1 เปลี่ยนพฤติกรรมการนอนของคุณ หลายคนมองข้ามเรื่องเล็กๆ น้อยๆ โดยเฉพาะพฤติกรรมที่เราทำมาทั้งชีวิต โดยไม่เคยคิดว่ามันจะส่งผลเสีย แต่บางครั้งสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ กลับเป็นสาเหตุที่สะสมความเสียหายมากที่สุด ผู้ชายสูงวัยจำนวนมาก มักมาหาผมด้วยอาการไม่สบาย รู้สึกไวผิดปกติ หรืออวัยวะเพศเริ่มโก่งงอ โดยไม่รู้สาเหตุ พอเราคุยกันลึกลงไป สิ่งหนึ่งที่มักโผล่ขึ้นมาอย่างเงียบๆ คือพวกเขานอนหลับโดยใส่กางเกงในรัดแน่น ผมรู้ว่าฟังดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ แค่กางเกงในจะส่งผลอะไรได้ขนาดนั้น แต่ความจริงคือ ในช่วงเวลาที่คุณหลับ ร่างกายของคุณจะเกิดการแข็งตัวตอนกลางคืน ซึ่งไม่เกี่ยวกับความฝันหรือความต้องการทางเพศเลย แต่มันคือกลไกทางชีวภาพ ที่ช่วยให้เลือดไหลเวียนและรักษาความยืดหยุ่นของเนื้อเยื่อ แต่ถ้าอวัยวะเพศของคุณ ถูกบีบอัดงอหรือจำกัดการเคลื่อนไหว จากกางเกงในที่แน่นเกินไป ในช่วงเวลาที่เกิดการแข็งตัวตอนนอนหลับ มันสามารถทำให้เกิดไมโครทรอมาซ้ำๆ หรือการบาดเจ็บภายในขนาดเล็ก สะสมไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว และสิ่งนี้เองที่เป็นสาเหตุสำคัญ ของการเกิดพังผืดในอวัยวะเพศ หรือโรคเพโรนี Peyronie's disease ซึ่งทำให้เกิดอาการเจ็บ หรือความโค้งที่ถาวรเวลามีการแข็งตัว เมื่อผมอธิบายเรื่องนี้ให้คนไข้ฟัง หลายคนถึงกับตกใจ เพราะวิธีป้องกันมันง่ายมาก แค่เปลี่ยนสิ่งที่คุณใส่เวลานอน หรือบางคนอาจเลือกไม่ใส่อะไรเลย ให้ร่างกายคุณมีอิสระตอนนอน ปล่อยให้การแข็งตัวตามธรรมชาติเกิดขึ้น โดยไม่ถูกขัดขวางหรือบีบรัด การเปลี่ยนเล็กๆ แค่นี้ สามารถป้องกันปัญหาระยะยาวได้อย่างไม่น่าเชื่อ แถมผู้ชายหลายคนยังบอกว่า พวกเขานอนหลับได้ดีขึ้น พลิกตัวน้อยลงหลับสบายขึ้น นี่คือการดูแลตัวเองที่แทบไม่มีใครพูดถึง แต่เมื่อคุณลองทำ คุณอาจสงสัยว่าทำไมไม่เริ่มเร็วกว่านี้ แต่ถึงแม้คุณจะเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนแล้ว ยังมีเคล็ดลับสุดท้ายอีกข้อหนึ่ง ที่รวมทุกอย่างที่เราพูดมาไว้ด้วยกัน มันคือหัวใจหลักของสุขภาพเพศชาย และส่งผลต่อร่างกายทั้งหมดของคุณ เราจะไปดูโบนัสข้อสุดท้ายต่อไปครับ โบนัสเคล็ดลับข้อที่ 2 ไลฟ์สไตล์คือรากฐานของสุขภาพทางเพศ ผมได้เน้นย้ำเรื่องนี้กับคนไข้มากมาย และจะขอย้ำอีกครั้งเพราะมันสำคัญที่สุด คุณไม่สามารถแยกสุขภาพทางเพศ ออกจากสุขภาพโดยรวมของคุณได้ มันทั้งหมดเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ผมเคยเห็นผู้ชายที่ลองอาหารเสริมทุกชนิด ไล่ตามยาวิเศษหลอกๆ หรือแม้กระทั่งเข้ารับการรักษาแบบรุกราน แต่กลับละเลยยาที่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือพฤติกรรมประจำวันของตัวเอง เมื่อคุณอายุมากกว่า 60 ปี ไลฟ์สไตล์จะไม่ใช่แค่เรื่องประกอบอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นพื้นฐานของทุกอย่าง โดยเฉพาะความสามารถในการรู้สึกมีพลัง กระฉับกระเฉงและเชื่อมโยงกับคนรอบข้าง อวัยวะเพศชายเป็นอวัยวะที่พึ่งพาระบบไหลเวียนเลือด การทำงานของมันขึ้นอยู่กับสุขภาพของหลอดเลือดเป็นหลัก และหลอดเลือดก็คือสิ่งแรกที่จะแสดงสัญญาณ เมื่อระบบหมุนเวียนของคุณเริ่มมีปัญหา ในหลายกรณี อาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ มักเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้า ของปัญหาหัวใจหรือสมอง ที่ยังไม่แสดงอาการ เพราะฉะนั้นอาการทางเพศ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของความใกล้ชิด แต่มันคือสัญญาณสุขภาพโดยรวม อาหารแย่การไม่ออกกำลังกาย การดื่มเหล้ามากเกินไปความเครียดสะสม และการสูบบุหรี่เรื้อรัง ทั้งหมดนี้จะค่อยๆทำลายระบบหลอดเลือดของคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว แต่ข่าวดีคือสิ่งเหล่านี้ มักสามารถฟื้นฟูหรือควบคุม ได้ ผมเคยเห็นผู้ชายอายุ 70 กว่า กลับมามีสมรรถภาพที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน เพียงแค่เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ คุณไม่ต้องทำให้สมบูรณ์แบบ แต่ต้องสม่ำเสมอ เดินทุกวันแม้แค่รอบบ้าน กินอาหารสดเน้นผักไขมันดีโปรตีนคุณภาพ ดื่มน้ำให้พอ นอนให้ดี หายใจลึกๆ หรือฝึกผ่อนคลายความเครียด เลิกนิสัยที่เป็นพิษ เลิกคบคนที่ทำให้คุณรู้สึกไร้ค่า และที่สำคัญที่สุด เชื่อมั่นว่าร่างกายคุณยังมีศักยภาพอยู่ แค่ต้องการให้คุณร่วมมือกับมันอีกครั้ง เมื่อคุณมองไลฟ์สไตล์เป็นเหมือนยา คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทั่วทั้งชีวิต ทั้งพลังงานอารมณ์ความสัมพันธ์ รวมถึงความมั่นใจ คุณจะหยุดรู้สึกว่าชีวิตกำลังหดลง และเริ่มรู้ว่า คุณยังมีช่วงเวลาดีๆ ให้ใช้ชีวิตอีกมาก ถ้าคุณติดตามมาจนถึงตอนนี้ แสดงว่าคุณได้ก้าวสู่ขั้นแรกของการเปลี่ยนแปลงแล้ว นั่นคือการตระหนักรู้ แต่ขออย่าหยุดแค่ตรงนี้ครับ ในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า ผมจะสรุปทุกอย่างที่เราได้พูดกันไป พร้อมกับฝากข้อความสำคัญ ที่ผมอยากให้ผู้ชายอายุ 60 ปีขึ้นไป ได้ฟังก่อนที่มันจะสายเกินไป เพราะอนาคตที่ดีกว่า เริ่มจากการดูแลตัวเองแบบเรียบง่ายเท่านั้น ถ้าคุณดูจนถึงตรงนี้ ผมอยากขอบคุณจากใจจริง ไม่ใช่แค่ขอบคุณที่คุณรับฟัง แต่ขอบคุณที่คุณกล้าเผชิญหน้ากับหัวข้อที่ผู้ชายส่วนใหญ่มักหลีกเลี่ยง นั่นแสดงถึงความกล้า และความเคารพในตัวเอง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่มักถูกมองข้ามในผู้ชายวัยสูงอายุ สิ่งสำคัญที่ผมอยากให้คุณจำไว้คือ การดูแลอวัยวะเพศหลังวัย 60 ไม่ใช่เรื่องของความหลงตัวเอง และไม่ใช่เรื่องของการพยายามยึดเยาว์วัยไว้ แต่มันคือการรักษาความเชื่อมโยงกับตัวตนของคุณ กับความมั่นใจ และอาจรวมถึงความสัมพันธ์กับคนที่คุณรัก มันคือการรักษาความรู้สึกว่า คุณยังมีชีวิตอยู่มีคุณค่าและยังเต็มเปี่ยม เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ การทำให้อวัยวะเพศยังคงทำงานอยู่ ไม่ใช่เพื่อเพศสัมพันธ์เท่านั้น แต่เพื่อสุขภาพของหลอดเลือดและเนื้อเยื่อ รวมถึงความเป็นชายในแบบที่คุณรู้สึกได้ การใส่ใจเรื่องความสะอาด เป็นการแสดงออกถึงความเคารพต่อตัวเอง และป้องกันปัญหาที่ร้ายแรงในระยะยาว การหลีกเลี่ยงเพศสัมพันธ์ในขณะยังไม่แข็งตัวเต็มที่ อาจดูเหมือนเรื่องเล็กน้อย แต่สามารถป้องกันโรคเพโรนีและความเจ็บปวดได้ในอนาคต การลดหรือจำกัดการดูสื่อลามก ช่วยให้คุณกลับมาเชื่อมโยงกับตัวเอง และกับคู่ของคุณได้อย่างแท้จริง การปรับพฤติกรรมการนอน เช่นไม่ใส่กางเกงในที่รัดแน่น ช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บที่คุณอาจไม่เคยคิดถึง และสุดท้ายคือไลฟ์สไตล์ของคุณ ทั้งการกินการเดินการพักผ่อน การจัดการความเครียดและความสัมพันธ์ สิ่งเหล่านี้คือยาที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชายวัย 60 การเลือกแบบนี้ไม่ใช่แค่ยืดอายุ แต่มันทำให้ชีวิตในปีต่อๆไป แข็งแรงขึ้นมีความหมายมากขึ้น ผมเคยดูแลผู้ชายในวัย 60 70 และแม้แต่ 80 ที่เคยคิดว่าชีวิตเขาไม่มีอะไรดีอีกแล้ว แต่เมื่อเขากลับมาดูแลตัวเอง เขากลับมารู้สึกเป็นตัวเองอีกครั้ง ผมยืนยันได้จากประสบการณ์ว่า ไม่มีคำว่าสายเกินไป ที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี คุณไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในคืนเดียว แค่เริ่มที่1ก้าว 1นิสัย 1การเลือกที่ดีกว่า วันนี้ เพราะคุณภาพชีวิตของคุณในวันพรุ่งนี้ จะขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเลือกทำในวันนี้ ร่างกายของคุณจิตใจของคุณ และความสัมพันธ์ของคุณ ยังรอฟังเสียงจากคุณ ขอเพียงคุณส่งเสียงนั้นออกไป ผ่านการกระทำที่ใส่ใจ วันนี้คุณได้เห็นเส้นทางนั้นแล้ว ขอเพียงคุณกล้าเดินไป ข้อความสุดท้ายจากดร.มิลเลอร์ บทเรียนที่มีค่าที่สุดที่ผมได้เรียนรู้ ทั้งในฐานะแพทย์และในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง คือการดูแลตัวเองอย่างใส่ใจ คือการแสดงออกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการเคารพตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่มันคือเรื่องจำเป็นโดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้น การเลือกนิสัยที่หล่อเลี้ยงสุขภาพกายและใจ คือสิ่งที่จะทำให้เรายังมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพ ยังรักได้ ยังเชื่อมโยงได้ ยังมีคุณค่า อย่ารอให้เกิดปัญหาก่อน ถึงจะเริ่มดูแลสุขภาพของตัวเอง เริ่มวันนี้เลยครับ ร่างกายคุณในวันข้างหน้า จะขอบคุณคุณในวันนี้เสมอ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่าใช่ลงในคอมเมนต์ด้านล่าง กดติดตามและแชร์คลิปนี้ กับเพื่อนพี่น้องหรือผู้ชายที่คุณรัก เขาอาจจะต้องการได้ยินคำนี้เช่นกันครับ